สวัสดีครับวันนี้จะมา test แนะนำนะครับการใช้งานปืนบีบีกันแต่ใช้วาล์วจากถังลมนะถังลมด้านหลังสีเหลืองๆนะเป้าที่ยิงก็5 เมตรนะ อยู่นู้นเลยนะ5 เมตร5 เมตรนะดูดี5 เมตร พอดีผู้ช่วยไม่อยู่วันนี้เลยต้องสโลว์เองคนเดียวเดี๋ยวจัดการ3รุ่นมี1911นะแล้วก็ Hi-Capa 5.1แล้วก็ก๊อก19 test ยิงให้ดูนะครับนะ หมดนะอะไรค้างเรียบร้อยเนี่ยปกติ91หมดแล้ว ต่อไป Hi-Capa 5.1นะ อะไรค้างปกติเรียบร้อยหมดแล้ว เหลือ2ต่อไปตัวที่3นะครับ ก๊อก19น่าเรียบร้อย3ตัวเห็นไหมครับ อะไรค้างหมดลมจากทางลมที่เหลืองไม่ต้องใช้แก๊สยิงทั้งวันให้เบื่อ <laughs> ให้เบื่อเลย <laughs> ยิงทั้งวันให้เบื่อเลยนะ <laughs> โอเคสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับมีปืนก็ส่งมาทำได้โอเคนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ